สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเกษตรกรครับผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน วันนี้มากับท่านรองธิตาลีหอมจันทร์ในช่วงรองลุยสวนนะครับวันนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่นี่เขาปลูก ว่านงาช้าง เป็นอย่างไร เขาทำอย่างไร เพื่อการใด วันนี้ต้องขอคุยกับท่านรองธิตาลีแหละครับท่านรองแหม่มครับเป็นไงครับ
ค่ะ อาจารย์ว่านงาช้างเนี่ยนะคะ เท่าที่เราไปเคยแหม่มเคยเห็นเวลาไปเดินที่สวนจตุจักรหรืออะไรก็ตามเห็นไหมคะเขาจะปลูกเป็นไม้ประดับบางเอ่อมีถักเปียก็มีนะคะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ
เอ่อมันจะสวยงามมากอันนี้ไม่ใช่แค่ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะอาจารย์เขาสามารถฟอกอากาศได้
ครับ โอ้
ใช่ค่ะเขาสามารถที่จะเก็บออกซิเจนนะคะผลิตออกซิเจนแล้วก็ปล่อยออกได้ครั้งละมากๆนะคะ
หมายความว่าเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟอกออกเป็นออกซิเจนให้เรา
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คุณประโยชน์เขา
ใช่เนี่ยอันนี้คุณสมบัติที่เด่นๆของเขาเลยด้วยนะคะ
แค่ โอ้ครับ
แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะ
ครับ
ในเรื่องของสรรพคุณทางยา
อืม
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะอาจารย์ก็คือเขาสามารถที่จะรักษาโรคหลายๆโรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่คลอดลูกนะคะผู้หญิงอยู่ไฟนะคะ
ครับ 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 อืม
ช่วยในเรื่องของห้ามเลือดนะคะอาจารย์ผู้หญิงที่ตกเลือดใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เขาเขามีสรรพคุณทางยา ช่วยผู้หญิงที่คลอดใหม่แล้วตกเลือดนี่
ใช่ค่ะ ใช่
อันเดียวเหรอครับ
มีทั้งเรื่องของริดสีดวงด้วยค่ะอาจารย์ริดสีดวงแล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยเนาะที่สามารถห้ามเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกดูดพิษ
แล้วครับ ดูดพิษ
ใช่ใช่ค่ะ
บางท่านนี่โดนโดน
ได้หลายอย่างมากเลย
ทำสวนทำอะไรเจอแมงป่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจอเขี้ยวงูที่ไม่ใช่งูพิษบางทีมันมีพิษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่
นะคะ
ช่วยได้
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะอาจารย์
โอ้ ครับ
เอาเรามาพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์มั่งนะ
อุ้ย
<laughs> เขาสามารถเรื่องของป้องกันภัยร้ายต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำเขาได้ด้วยนะอาจารย์
ที่บางทีที่เขาเรียกว่า
มีเขาเชื่อกันเลยนะคะ
คุณไสยบางอย่างคนปล่อยมาเขาเรียกว่าตามลมเพลมพัด
ใช่ค่ะ ใช่
นี่คือคนโบราณเขาจะปลูกไว้เลยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้เขาจะเอ่อเมื่อก่อนเราจะใช้เวลาเราไปงานศพใช่เปล่า
ครับ
เราจะใช้อะไรกิ่งทับทิมใช่ไหมยอดทับทิมเนี่ยไปใช่เปล่าแต่นี้ได้ยินมานะคะว่าเดินผ่านก็ได้แต่ไม่ต้องตัดไปนะคะอาจารย์ไม่ต้องเสียบไปนะ
ใช่ใช่ครับยอดพระทิม อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดินผ่านก็พอแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
นี่ถือว่าทั้งเป็น
ใช่ค่ะ
มีคุณประโยชน์ด้านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไม่พอเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำคุณไสย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลมเพลมพัดต่างๆคนปล่อยของมา
ใช่
ในเชิงโบราณก็ถือว่าเป็นเครื่องป้องกันได้
อืม ใช่ค่ะใช่
อ้าว ท่านรองครับอยากจะถามท่านรองว่า พาผมมาทำไมที่นี่ครับ
เอาเราก็ต้องพามาดูสิคะว่าวันนี้เขาปลูกงาช้างไม่ได้ปลูกเพื่อขายเล็กๆน้อยๆนะคะอาจารย์
ครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยนะคะ
เอ้า
ที่สามารถส่งออกค่ะมีตลาดที่ต้องการมีตลาดทั้งทางยุโรปทางเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็จีน
โอ้ อุ้ย
นี่อาจารย์เยอะเลยนะคะที่เขาต้องการว่านงาช้างของประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ
ทางนั้นเนี่ยคุณใสเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อาจารย์คะฟอกอากาศค่ะฟอกอากาศก่อน
อ๋อฟอกอากาศ หมายความว่าต่างประเทศเขาก็ต้อง
ค่ะ สวยงามด้วย
เอาไปสวยงาม
ใช่ค่ะอาจารย์
ฟอกอากาศ แล้ววันนี้จะมาเจอเกษตรกรผู้ปลูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะอาจารย์วันนี้ที่เรามาเพราะอะไรป่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะอาจารย์คือปลูกเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำใช่ค่ะหลักแสนนะคะไม่ใช่รายได้ที่แบบอืมเล็กๆนะคะ
ครับ เพราะเขาใช้เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน
ถูก ถูกใช่ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราไปพบกับเขาเลยไหมครับ
ไปพบเจ้าของสวนเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับสวัสดีครับ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่มาเจอกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงผู้ปลูกว่านงาช้างคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สุคนคล่องแคล่วอ่ะ
เอ้ยอีกท่านครับ
สุกัญญาเวียงชัยค่ะ
โอ้โหดูคล้ายๆเหมือนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
พี่น้องกันค่ะ
ดูไม่ผิดเลยนะครับแปลว่าตาเราถูกต้องนะครับหน้าคล้ายกันทุกอย่างคล้ายกันเลยนะครับท่านที่เคารพครับผมอยากจะให้ท่านได้รู้ว่าเหตุอันใดครับแรงจูงใจอะไรครับที่ทำให้มาปลูกว่านงาช้าง
ก็เห็นมันมีรายได้ดีนะ
อ๋อเหรอครับ
อืม ก็ดีใช้
เริ่มต้นจากรายได้เลย
ใช่ ทุกคนต้องทำต้องรายได้ก่อนเลยอันดับหนึ่ง
และ นี่รายได้และที่สำคัญนั่นนะใครมาแนะนำครับ
คือเท่าแก่มาแนะนำ
อ๋อเขาแนะนำ
คนใช่
มาแนะนำแล้วก็บอกให้เราปลูก
ใช่
ปลูกแล้วเขาจะไปจัดการทุกเรื่องเอง
ใช่
ปลูกยากไหมครับ
ก็ยากนะ ถ้าคนไม่รู้ก็ยากทำยาก
เหรอ
เพราะว่าประมาณหกเดือนจะไม่อะไรเลย มันจะนิ่งมากเลยอ่ะ
เหรอครับ
ใช่
มันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อไหร่ครับ
หนึ่งปี
หลังจากปลูกแล้ว
ใช่หนึ่งปีอย่างอย่างน้อยหนึ่งปี
อย่างน้อยนะ
อืม
เริ่มต้นที่หนึ่งปีปุ๊บตัดได้เลย
ใช่
และที่สำคัญผมอยากถามว่าเวลาที่เราปลูกเนี่ยมันต้องมีร่องกว้างเท่าไหร่ยังไงการระบายน้ำการให้น้ำมันยากไหมครับ
ก็ให้น้ำอาทิตย์ละสองครั้ง ให้มากก็เน่า
อ้าวให้มากเน่าอีก
ใช่
แล้วก็แปลงหนึ่งเนี่ยกว้างเท่าไหร่ครับ
ประมาณวาครึ่ง
วาครึ่ง
ก็ประมาณสามเมตรเนาะ
ยาวก็ ยาวละครับ
ยาวแล้วแต่ที่เรา
อ้าวแล้วปลูกห่างกันกรอเท่าไหร่
ประมาณสิบเซน
สิบเซน
ใช่
แล้วพอกี่เดือนมันวิ่งชนเข้าหากันเนี่ย
ก็หนึ่งปีไง
อ๋อหนึ่งปีชนหากัน
ใช่ มันจะแตกออกมาเป็นแบบ ตอนแรกมันจะนิ่ง พอลามันแตกนะ มันจะพุบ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 เลยอะเหมือนเห็ดน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันจะขึ้นมาเป็นเหมือนเห็ดเลยอะ
เอาละ
อันอันนี้คือปลูกครั้งเดียวเหรอคะหรือว่าหรือว่ามันมีอายุว่าปลูกกี่ปีถึงจะแบบละลานแบบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยมีไหมคะ
แล้วแต่ที่เรารักษา ถ้าเจ้าของไร่รักษาดีก็อยู่ได้นาน
อ๋อ อ๋อยาว
เรียกว่าอยู่ยันทวดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่ ถ้าเราดูแลดี
ถามอีกนิดเถอะ ปลูกเนี่ยมันมีเรื่องโรค เรื่อง วัชพืชอะไรลำบากไหมในการดูแล
โอ้ยโลกนี้ก็แบบดูแลก็ยากนะวัชพืชก็ยังเจ้าของไร่นี่แทบจะไม่ได้หยุดเลยนะ
เหรอ
ถ้าเราจะเป็นคนที่แบบถอนหญ้าเองเนี้ยโอ้เจ้าของไร่จะไม่ได้หยุด
และแล้วโรคอะโรคอะไร
โรค เน่าแล้วก็ จุดส้ม
จุดส้มนี่แหละที่วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาอยากมารู้ว่า เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานช่วยอย่างไรในเรื่องของโรคเน่าโรคลา ผมอยากให้ท่านรองได้สอบถามนะครับผู้ที่ยืนเคียงข้างท่านรองว่ามันอย่างไรกันครับเกี่ยวกับเรื่องโรคแล้วการใช้เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานครับท่านรองครับ
ค่ะ ก็เอ่อปลูกของคุณกัญญาเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วคะ
สองปีค่ะสองปีกว่า
สอง สองปีกว่าแล้วก็ใช้เวอร์แพนมากี่ปีละ
ค่ะ สองปีกว่าเหมือนกันค่ะ
ก็คือใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะความจริงแล้วอ่ะเราใช้เวอร์แพนกับพืชอื่นในสวนของเราอยู่แล้วอย่างเช่นกระชายอย่างเช่นเผือกอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ของเราอยู่แล้วแล้วเรารู้ว่ามันดีอยู่แล้วทีนี้พอเวลาเรามาปลูกว่านงาช้างเนี่ยค่ะเราก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเรื่องโรคของจุดส้ม
ค่ะ อืม อืม อืม
โรคเน่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะน่าจะช่วยได้เราก็เลยเอามาใช้
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันช่วยได้จริงๆจากการที่แบบว่า อ่าเจ้าของงาช้างเนี่ยค่ะพวกเฒ่าแก่อะไรเงี้ยที่มาเงี้ยแล้วก็คนที่เขามาตัดเงี้ยคนงานเนี่ยนะคะที่เขาบอกมาก็คือว่า
อืม อืมอืม
มัน
ของเจ้าอื่นอ่ะก็จะเน่าเยอะแล้วก็จะเป็นจุดส้มเยอะแต่ของเราเนี่ยสีก้านเนี่ยค่ะมันจะชัดมันจะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
เขียว
อ๋อลายของเขาเนี่ยลายอ๋อ
เขียวแล้วก็เป็นลายสวย ของเราจะสวยกว่าของที่อื่นที่
อืม
ที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วของเขาก็จะเน่าเยอะเราจะ
อ๋อ
อา
สังเกตได้ว่าเวลา มันเป็น โรคเน่าเนี่ย พอเวลานั้นเราเอางานอ่าเอาไคโตซานเนี่ยค่ะผสมเยอะๆแล้วเราก็จ้างคนพ่นเนี่ย
ค่ะ
มันจะแห้ง ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดมันแห้งปุ๊บโรคจะหยุด
อา
แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันคือแบคทีเรียเยอะมาก
อืม
ทีนี้เรามาใช้ไคโตซานเนี่ยปกติแล้วอะถ้าสมมติว่ามันเน่าที่สวนอื่นเนี่ยเขาก็จะขนไปทิ้ง แต่ทีนี้มันขนไม่ไหวเราขนไม่ไหวเราก็เลยใช้ไคโตซานอะอัดลงที่พื้นบ่อยๆเดือนละสองครั้งอะเราไม่ต้องขน
อืม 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 อา
มันสามารถหยุดยั้งแบคทีเรียที่พื้นดินได้
อ๋อ อืม
เพราะว่ามันเคยเน่าแล้วมันเหมือนเป็นดอกเห็ดเล็กๆอ่ะ
อาๆอ๋อ
ขึ้นมาที่ดินเรา ค่ะเราก็ตกใจไงเราก็เลยเอาไคโตซานอะ
ครับ
พ่นทั้งสวนเลย
เลี้ยง
ก็คือเราใช้ปริมาณที่แบบ
เชื้อรา เข้มข้นใช่ไหมเข้มข้นอ๋อ
หนักมากเข้มข้นมาก แล้วเราก็พ่นไปปรากฏว่าเชื้อราตัวพวกนั้นอะคือหายไปแล้วก็
อืม
งาช้างเราอะก็ไม่เน่าเพิ่มแล้วไอ้ที่เน่าก็
อ๋อ
อ๋อ
คือแห้งเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันใช้ได้
อืมเมื่อกี้ผมไปดูที่เขากำลังตัดกัน
อ๋อ วันนี้กำลังตัดด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่
เนาะวันนี้ที่เรา
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็โชว์มาบอกว่าเนี่ยทั้งกองอ่ะมีอันเดียวเว้ยแท่งเดียวเมื่อกี้เขาเอามาให้ดูอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็
มีอยู่แท่งเดียวอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อเช้านะ
แล้วตอนนี้ อะค่ะ
เราไปถามเขาก็ถามว่าเขาไปตัดที่อื่นเป็นไงเขาบอกที่นี่เป็นจุดส้มน้อยมาก
ค่ะ
แหม
อ๋อตอนนี้แล้วอัตราการใช้ล่ะคะแต่นี่ต้องถามอัตราส่วนละ
อืม
อัตราการใช้ของเรานะคะจะใช้ในปริมาณค่อนข้างที่จะเข้มข้นเหมือนกับไม้ยืนต้นเลยค่ะเราจะใช้
อืม
ยี่สิบ ซีซี ไคโตซาน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แล้วก็ใช้ตัวเวอร์แพนนะสองเอ่อยี่สิบช้อนค่ะ
อืม ยี่สิบช้อนใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่มีใบใช่ไหม
เขาไม่มีใบค่ะ
อ่าเขาไม่มีใบก็เลยก็เลยใช้ได้ใช้เข้มข้น
อ่า ค่ะ
อืม
ได้ใช่ไหมคะ
แล้วอีกอีกอย่างที่เราใช้แล้วมันดีก็คือว่างาช้างเนี่ยเขาต้องการก้านเยอะๆ
อ๋
ของเรา
มันจะอืม
อ
ของเราจะแตกไว จะแตกขึ้นมาถอดขึ้น
อืม
อ๋อ
มาไวปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดเราตัดเนี่ยถ้าเป็นบาง
เขาเรียกแตกกอเนาะแตกกอ
ใช่แตกกอแล้วมันจะมี
อ๋อ
อืม
ขึ้นมาอีกหน่อเนี่ยก้าน
อ่า
เป็นหน่อเป็นกอขึ้นมาว่างั้นเถอะ
เนี่ยขึ้น ใช่
โอ้
หน่อจะอวบสีจะสวยแล้วก็ตัดได้ไว
อืม
มันสามารถล่นล่นระยะเวลาการตัดได้จากปกติสี่เดือนอย่างเงี้ยเป็นสามเดือนนิดๆ
อืม ค่ะ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
หลังจากที่พออายุหนึ่งปีแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็คือสี่เดือนตัดครั้งสี่เดือนตัดครั้งอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
คะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ของเราอ่ะถ้าเราใช้กันเต็มที่มันจะไม่ถึงสี่เดือนประมาณสามเดือนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะตัดได้
สามเดือนตัดครั้งหนึ่ง
แต่นี้ที่นี่เท่าไหร่นะสี่ไร่
สี่ไร่
แล้วแล้วเวลาใช้เวอร์แพนเนี่ยไหนลองประมาณคำนวณค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
ได้
ไม่เยอะอย่างหนึ่งขวดอย่างเงี้ยเราจะใช้ได้ประมาณสองเดือน
หนึ่งขวด
คือหนึ่งขวดเนี่ยเราจะผสมน้ำได้พันลิตร
อืมเรา
พันลิตร
ทีนี้ทีนี้น้ำของเราเนี่ยเราจะใช้ไม่ถึงพันลิตรอยู่แล้ว
จะใช้ได้สองเดือน
อ๋
อืม
ในการพ่นเพราะเราจะเดินไวคือเราจะใช้น้ำแค่สองถังสองร้อยลิตร
อ ค่ะ
อืม
ก็คือในการพ่นหมดเนี่ยค่ะ
เท่ากับสี่ร้อย
ค่ะเพราะเราเดินไว
อ่า
แล้วมันก็ลด
อืม
โอ้โหประหยัด
ลดการใช้ปุ๋ยด้วย
เอาแล้วปุ๋ยทางดินล่ะคะ
ก็ใช้น้อยลง
ใช้ปุ๋ยอะไรอะคะอะไรบ้าง
เราก็มีเคมี
อ๋อ
บ้าง
คือเราจะใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วปุ๋ยสูตรนะคะ
อ่า ปุ๋ยเม็ด
ใช่ปุ๋ยสูตรที่ที่เราจะต้องช่วยกระตุ้นทางรากเนี่ยมีค่ะ
อ่าปุ๋ยสูตรอ๋อ อืมอืม อืม
แต่ว่าเราจะใช้แค่ปีละสองครั้ง
อืม อ๋อ
ปีละสองครั้ง
เราไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ไม่ได้ต้องการเยอะ
อืม
สองครั้ง
อืม
ฮะ
ครั้งละเท่าไหร่คะครั้งละกี่กระสอบกี่ตัน
ไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็ประมาณใช้ ครึ่งลูกอะค่ะ ห้าสิบโล
สิบ ห้าสิบโลครึ่งลูกก็คือยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ ยี่สิบห้าโล
อืม
อ๋อครั้ง
คือเราหว่านไม่เยอะอย่างเงี้ยเราไม่สามารถหว่านเยอะได้เพราะว่ามันจะไปค้างที่กิ่ง
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
แต่คือให้เขาได้กินมั่งเพราะว่าเราก็มีตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ค่ะเรามีตัว
เวอร์ที่
เรียก
ช่วย
เวอร์แพนของเรา
ใช่
เรียกว่าทางดินก็ต้องให้เขาหน่อยนึงว่างั้นเถอะอืมครับ
หน่อยนึงแต่ไม่เยอะไม่ไม่ต้องไปใส่บ่อยอะค่ะใส่
อืม
ค่ะ
บ่อยไม่ได้ค่ะ
แล้วเนี่ยพอมันอวบมากมันดีมากนะมันตั้งตรงนะเมื่อกี้ผมไปดูแล้วผู้ที่เก็บเขาบอกว่าเวลาเขาไปทำอ่ะเขาก็จะได้ยอดที่ตรงถูกไหม
ใช่
เอาไปเพาะชำต่อได้ด้วย
ใช่
ใช่
สำหรับการส่งออก
ใช่
เขาก็จะมีขั้นมีตอนเขาปรากฏว่าเมื่อกี้เขาชมเลยนะใช่ไหมเขาชมไหมจากกระสวนอื่นเขาเป็นไงบ้างเรื่องชมเรื่องการตั้งตรงของ
อืม
หน่อมันเนี่ย
ของเรามันจะ ตั้งตรงในที่นี้มันคือมันแข็งแรง
อืม
อ๋อ
มันมันไม่ใช่แบบว่าบางเจ้ามันก็ตั้งตรงแต่มันไม่ใช่ว่าแข็งแรงแล้วสี
ครับ
สีมันจะมันจะไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อ
สีมันไม่ชัดลายมันไม่ชัด
อาจจะอ่อนกว่านี้ไม่ ไม่ค่อยมีลายใช่ไหม
ค่ะ
แบบไม่ค่อยมีลาย
อ๋อ
ของเราจะได้เรื่องสี
อ๋อ
สีชัดตั้งตรงอวบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้ที่เขาเห็นแล้วชอบมากเลย
ถ้าอย่างนี้คือมีผลกับราคาไหม
ใช่
มีนะ
มันมันก็มีผลนะเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ไปเนี่ย
เหรอ
ปลายทางมันจะไม่เน่าไง มันสามารถที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าช่วยได้ เพราะว่าเราเราเราทำเราทำอาชีพนี้เนี่ย
อะ
ครับ
เราไม่ใช่ว่าเราจะตัดแล้วเราได้เงินอย่างเดียวนะคะ อาจารย์
ครับ
พวกนี้คือเราทำด้วยใจด้วย ถ้าสมมติว่าเขามาแล้วบอกว่าของเราเนี่ยปลายทางเสียเนี่ย
อืม
คนที่เสียใจมากที่สุดคือเรา
นะ
อืม
ใช่ มันหมายความว่า ต่อไปอ่ะ เขาจะไม่มาซื้อเรา
เออ
เราก็จะเราก็จะไม่ได้ตรงนั้น
หมายความว่าอาชีพของเราก็เกิดอาการสะดุด
ใช่เพราะเราเพราะเราอ่ะจะไม่มีข้ออ้าง
นะ
เราจะไม่มีข้อแม้
อืม
ก็คือบางบางโรงงานเนี่ย เขาก็จะเกรงใจเรา ก็คืออ่ารอบนี้
อ๋อ
รอบนี้เขาก็จะหักเราไป แต่เขาก็จะยังไม่มาตัด เพราะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะต้องการให้ต้นเราแข็งแรงก่อน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ มันถึงจะแข็งแรง
อืม
อันนั้นน่ะคือปัญหา
อืม
ถ้าเกิดเสียหายนี่คือเขาหักเงินเราใช่ไหม
หักค่ะ
อ๋อ เหมือนกับเขาฝากเราปลูกว่างั้น
ใช่ ถ้ามันเสียหายเยอะเขาไปทางไปเนี่ย
อ๋อ
ไหนยังค่าส่งขนส่งเขาไหนยังค่าคนงานอะไรเงี้ย
อ๋อใช่เขาก็ไม่ได้อะไร
คือใช่เขามีมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
อ๋อ
นี่ เกษตรกรที่มีหัวใจที่เรียกว่ามีคุณธรรมด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสักแต่ปลูกปลูกได้เงิน
ไม่ได้
อืมใช่
แล้วก็ เออ
แล้วอย่างนี้เขาการันตีราคาไหม
ไม่ได้
การันตีนะ
ของเราของเรา
เหรอคะ
การันตี
เนี่ยมีการการันตีราคา เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยสามพี่น้องสามครอบครัวเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม อ่า
เอ้ย
ค่ะ
อืม
โอ้โหนี่
ไม่ทุกอย่างค่ะอาจารย์
เพราะใช้เวิร์แพลน
เอ้
ค่ะ
ยพอคู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ของเราสามพี่น้อง
ค่ะ
โอ้โหมันอยู่ที่ไหนเนี่ยอำเภอสามพี่น้องสุพรรณบุรีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มของเราเนี่ยจะมีกลุ่มสามพี่น้องของเราที่
อ๋อ
อ๋อ
ทำตรงนี้ค่ะ
อืม
ทุกอย่างในส่วนของเราเราใช้คู่นี้ทั้งหมด
คู่หูมหัศจรรย์ใช่
ใช่แล้วสินค้าของพวกเราอ่ะ คือดีดีกว่าเจ้าอื่น
อ่า ตอนนี้คุยมาตั้งนานละสี่เดือนตัดครั้งหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ราคาต่อกิโลต่อตันเขาคิดยังไงคะ
เขาคิดเรายังไงเขาคิดเรายังไง
อันนี้เขาเขาเหมาค่ะ
อ๋อ
เหมาเป็นตะกร้า
อ๋อ
ตะกร้าผลไม้อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อตะกร้าผล
ค่ะ
ตะกร้าหนึ่งมันกี่กิโลอะคะยี่สิบ
ไม้
เราไม่เคยชั่งอะ
กิโล ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเป็นตะกร้า
ให้ให้มันเกือบเต็มตะกร้านะสองร้อยกว่าบาท
อ่าฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสิบครั้งหนึ่งเนี่ยตัดครั้งครั้งหนึ่งสามเดือนตัดครั้งเนี่ยกี่ตะกร้า
ค่ะ
เกินพันนะ ทะลุพัน
อุ้ย ตายเกับโดนเสียบ
ค่ะ
ครับผม
ทะลุพัน
สามเดือนหนึ่งพันตะกร้า
ค่ะ
อืม
ตะกร้าละสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
อืม
ต้นทุน สามเดือนหนึ่งขวดหนึ่งซอง
หนึ่งชุด ปุ๋ยทางดิน
มัน
ปุ๋ยทางดินกี่กระสอบ
จะ ดูทั้งดินกี่กระสอบ
อันนี้อันนี้ตีไปเลยสองชุดแล้วกันสามเดือนสองชุดจ้ะ
สองชุดเออประมาณ
สามเดือนสองชุด
สองชุดเอา
ค่ะ
ท่านตีไปนะครับ
ก็ประมาณสองพันกว่า
สองพัน กว่าบาท แต่ว่าทุกสามเดือนก็ตัดหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ครั้งละ หนึ่งพัน เข่ง
ค่ะ
เข่งละสองร้อยเจ็ดสิบบาทขั้นต่ำปุ๋ยทางดินสองกระสอบกระสอบละพันตีซะอย่างนั้น
อย่างอื่นใช้อย่างอื่นอีกไหมคะ มีอย่างอื่นใช้ไหมคะฮอร์โมน
ก็อันนี้ต้องเรียนท่านรองเลยนะคะขอบคุณท่านรองมากเลยที่เอาตัวนี้อาจารย์ด้วยค่ะตัว
อ่า
ครับผม
นี้เข้ามาให้เกษตรกรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่ามีตังค์ไม่ได้เลยค่ะพอเวลาเรามีตังค์ปุ๊บเราจะวิ่งไปที่ร้านปุ๋ยยาเพื่อเราจะซื้อยานะเก็บไว้เอาไว้ฉีดในไร่เราเผื่อวันนั้นเราไม่มีตังค์
อืม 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 อื
อ่าแล้วจะเป็นอย่างนี้แต่พอเวลาเรามาใช้คู่หูนี้แล้วอ่ะเราไม่ค่อยได้ไปร้านขายยา
ม
ถาม
อืม
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยใช้ยาที่ไปร้านขายยาน่ะ
อืม
เดือนเดือนหนึ่งอ่ะเสียเงินกับเขาเท่าไหร่
อันเนี้ยตีไม่ได้เลยถ้าเรา
รอบรอบหนึ่งอะรอบรอบหนึ่งอะ
เรา เอางี้ดีกว่าว่า
อืม
มันจะคิดเป็นอย่างนี้เรามีตังค์เท่าไหร่
อ่า
อ๋อโอ้ย
อืมเราไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งเราจะเสียเท่าไหร่นะ มันมันมันกลายเป็นว่าเรามีเงินเท่าไหร่อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
อ๋อ ไปเหมาเข้ามาให้หมดโถเธอ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดเราจะซื้อกับข้าวเราจะไม่ซื้อ เราจะหาเก็บผักเก็บไร่เก็บในไร่ในสวนเรา
เราจะไป
อืม
กิน
แต่ถ้าปุ๋ยยาทุ่ม
สู้ตายค่ะ แต่
แล้วเป็นไงผลของมัน
ก็คือมันก็ได้หมุนเวียนไปซื้อปุ๋ยซื้อยาค่ะ
แค่นั้น
ใช่แต่พอมาวันเนี้ยเราไม่ต้องไปซื้อแบบนั้นแล้วเราเหลือเงินมากขึ้น
ครับ จริงเหรอ
จริงค่ะ
บอกความมั่นใจนี้กับพี่น้องเกษตรกรสิครับ
ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรทั่วทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะนี่ใช้เราใช้มาใช้จริงแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่า เราสามารถที่จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆและเราสามารถที่จะรวยได้ด้วยคู่หูมหัศจรรย์นี้ค่ะ เพราะว่าคู่หูมหัศจรรย์นี้นะคะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างแท้จริงค่ะ
โอ้โห
ใช้แล้วแล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ค่ะ
นั่นแน่ นี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรครับให้เห็นว่าความสำคัญของการเกษตรคือการที่ลดต้นทุน และเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์ได้ลดต้นทุนอยู่ในหัวใจของพี่สุกัญญาและพี่สุคนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านนั้นได้มองเห็นว่านี่คือเงินทุนที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตและที่สำคัญเป็นการเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นนะครับ ลงมาไว้เป็นอาหารการกินทั้งหมดไม่ต้องเสียค่าปุ๋ยค่ายาอื่นอีกแล้วนอกจากลดต้นทุนด้วยคู่หูมหัศจรรย์เท่านั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับที่
ขอบคุณค่ะ
ได้ให้โอกาส กับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ท่านรองทิตาลีหอมจันทร์ และผมสมภาคชูโชติมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปค้นพบไปหาว่าใครหนอที่เราจะไปช่วยเขาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วที่สำคัญคือใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้